อันนี้คือของเพื่อนเรา แล้วก็อันนี้คือของเรา สิ่งสำคัญอันต่อมาก็คือทำบุญด้วยอะไรเนี่ย กินอะไรเป็นอาหาร สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะอยู่กับเรานะคะ OporKankanit ก็วันนี้นะคะ เราจะค่อนข้างดึกนิดนึงเพราะว่าเราจะมาจะมา unbox พัสดุอัลบั้มของ TREASURE นั่นเอง I want you ดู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 พอแล้วเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ก็ unbox พัสดุของ TREASURE นะคะ ที่เรา pre มาจากเว็บ วาย จี Select Thailand นะคะ คือคนอื่น unbox กันไปเรียบร้อยแล้ว เราเพิ่งได้สินค้าค่ะทุกคน ฉันรอ <laughs> ฉัน pre ไว้ตั้งแต่แรกๆเลยนะ แต่ทำไมฉันได้สินค้าช้ากว่าเพื่อนเลย นี่นะคะ ก็สั่งมาสองเวอร์นะคะ เป็นเวอร์ blue แล้วก็เวอร์ green นะคะ ก็มีของเพื่อนเราอันหนึ่งนะคะ จริงๆของเรามีอันแหละ ก็คือจริงๆเราต้องมีทั้งสองเวอร์ แต่คือเราไป pre กับที่อื่นไง ก็เลยทำให้แบบได้สินค้าช้ากว่านี้นะคะ ก็เนี่ยได้ไวสุดแล้ว ก็เปิดกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน เอาละนะ ทุกคนไม่เห็นอีกแล้วใช่ไหมต้องทำอย่างนี้อีกแล้ว เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ อุ้ย I want you ดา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  อุ้ย อันนี้คือเวอร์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  green แล้วก็อันนี้คือเวอร์ blue นะคะ วิมาดูของแถมข้างในกันก่อนดีกว่านี่เขาให้ของแถมมาด้วย ก็คือการ์ดการ์ดของใคร การ์ดของใครอะไรเพิ่งดูดีก่อน อันนี้คืออะไรนะ อันนี้คือใบเสร็จ อ่าว่าเรา ซื้อมาแบบรวมกระบอกทำไมเราไม่ได้กระบอกวะ หรือว่าเรารีบเปิดหรือมันจะตามส่งมาทีหลัง มันบอกว่าสามหกร้อยเก้าสิบรวมกระบอก แต่เรายังไม่ได้กระบอก งง เฮ้ยเอาเปิดนี้ก่อนดีกว่า เปิดนี้ก่อน จะเข้ามาเลยฮารุโตะฮารุโตะใช่ไหม อันนึงทุกคน อันไกลขออันไกลก่อน <coughs> อันนึงนะมันแกะอย่างนี้ใช่ไหมเราจะแบบไม่ให้มันโดนสินค้า ตื่นเต้น ไม่ใช่เปิดไป เปิดไม่โดนตรงนี้ เอาใหม่ เอาใหม่ ฮารุโตะเราว่าฮารุโตะ ฮารุโตะ อันนี้ก็เป็นของเราแล้วกันเนาะ มาอีกอันหนึ่ง อันนี้คือรู้แล้วว่าใคร อันนี้เราให้เพื่อนเพราะว่าเพื่อนชอบจุนกยูนะคะ ส่วนเราเอาฮารุโตะไว้เพราะเพื่อนไม่เมนฮารุโตะมาก เรารักเพื่อนไง เราจะให้เพื่อนแบบได้จุนกยู อุ้ยน่ารักจังเลย มา อันนี้คือของแถมนะคะ แล้วก็จะมาดูกันที่อัลบั้มนี้ก่อน เราเปิดในส่วนของอัลบั้มนี้ก่อนดีกว่า ก็คือเบอร์ blue เบอร์ green เบอร์ green นะคะถอยหลังนิดนึงทุกคนไม่เห็น อุ้ย ตื้อ เดี๋ยวนึงขอขอเอาเบอร์เบอร์ green ออกมาด้วย เอ้ย อันนี้เบอร์ green อันนี้คือเบอร์ blue ขอเอาเบอร์ blue ออกมาด้วย มาแล้ว เออถูกแล้วถูกแล้ว อันนี้จะเป็นอัน chapter สองเห็นไหมที่มันเขียนไว้เนี่ยคือ chapter สอง อันนี้คือของเพื่อนเรา แล้วก็อันนี้คือของเรา ส่วนเบอร์ blue อีกอันหนึ่งคือ เราคงไม่ได้เปิดแล้วเพราะว่าสินค้ายังไม่มา เราเปิดอันนี้ก่อนดีกว่า กระดาษมันจะเป็นกรอบแก๊บกรอบแก๊บอย่างงี้เพิ่ม กลิ่นกระดาษค่อนข้างหอมนะ ตรงไหนหรือเปล่า นี่นะคะทุกคน นี่คือด้านหลัง และนี่คือด้านหน้า แล้วก็แบบ ทาดาข้างใน ข้างในก็เป็นรูปสามอัน เขาเรียกว่าอะไร อันเนี้ย เพช ไม่ใช่เพชมันคือ กีล่ากีล่า เรียกไม่ถูก วิงอะมาเปิดนี่ก่อน อันดับแรกที่เราจะต้องมาโชว์ก็คือ อันไหนคือด้านหน้านี่ อันนี้คือด้านหน้านะคะ นี่ เราจะมาลุ้นการ์ดกันก่อน ลุ้นการ์ดก่อน อ่ะ หน้าไหนนะ คือเราอยากให้ทุกคนลุ้นไปพร้อมกัน เฮ้ยมันอยู่หน้านี้ มันอยู่หน้านี้ปะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนอะ คือเราไม่รู้นะ แต่คือเราสุ่มๆเอา อ่ะงั้นเอานี้ก่อน หน้านี้ เจ้าวะ ลูกชายมา เจ้าวะ ลูกแม่ ลูกแม่ เอามา ด้านหลัง อ๋อ การ์ดอยู่ในซีดี เอานี่ออกไปก่อน ลูกไม่รักลูกนะ การ์ดอยู่ในซีดีค่ะทุกคน โอ้ มันมันรู้สึกว่ามันทุลักทุเลมาก แล้วยัง ทุกคนเราไม่รู้นะว่ามีใครข้างในบ้าง อันนี้คือหมดหรือยังวะ เฮ้ยเฮ้ยยังไม่หมดยังไม่หมด แต่เพิ่งขอดูอันนี้ก่อน คนแรก มันมีการ์ดทั้งหมดสี่ใบใช่ไหม อันแรกอันแรก อาซาฮิฮารุโตะ อาซาฮิฮารุโตะ คนที่สอง โอ้ยโอ้ย โดยอง โดยองมาหา โดยอง คนที่สาม อ๋อ อันที่สามคืออันนี้ที่เป็นสิบสองคนนะคะ แล้วส่วนอันที่สี่ก็คือวาชิโฮ แค่ในการเมนก็ดีใจแล้วคือแบบจอวานมาก็ดีใจมากแล้วอะ ลูกเป็ดมันมีอีกอันหนึ่งข้างในไม่รู้คืออะไร เป็นการ์ดกลมๆแล้วก็มีแผ่นซีดีนะคะ แผ่นซีดีเป็นประมาณนี้ ก็คือแผ่นซีดีเนี่ยมีเพลงที่เราอยากฟังเพลงเนื้อคือเพลงก่อนก่อนอะไรนะ ก่อนก่อนอะไรอะ Gonna Be Fine นะคะก็มี Straight จิกจินแล้วก็เพลง You Darari It's Okay สำหรับในซีดีก็จะมีเป็น Best Friend Forever แล้วก็ Gonna Be Fine มันมีข้างในอีกคือ การ์ดกลม อ๋อมันคืออันนี้โอเคโอเคเราจะไปฟัง ทีหลังค่ะแล้วก็จะมาดูข้างในกันก่อน อืม เดี๋ยวค่อยดูดีกว่าเปิดอันที่สองก่อนอันนี้คือของเพื่อนเรานะคะ คือ แกเราขอเปิดหน่อยนะ ขอเปิดหน่อยนะเราอยากรู้ว่าข้างในมีใครบ้าง <coughs> ในที่สุด โอเคออกมา กลิ่น กลิ่นเหมือนเดิมเดี๋ยวเราจะมาดูรูปข้างในกันทีหลังนะคะอันดับแรกนะคะเราจะมาลุ้นเป็น การ์ดก่อน I want you ยังไม่เลิกหลอกเลย อืม มันจะอยู่ตอนหน้านี้ใช่ไหมเอ้ยทุกคนเราลืมให้ทุกคนดูโปสเตอร์เมื่อกี้ อันนี้คือสิบสองคน ทาดา โชว์ อันนี้ให้ดูโปสเตอร์ก่อนดีกว่าเนาะ โปสเตอร์เฮ้ยไม่ต้องดูโปสเตอร์ <laughs> ไม่ต้องดูโปสเตอร์ดูโปสการ์ดก่อน ได้ของอาซาฮินั่นเองนะคะ ทำไมมีแต่ main เราอะ เวลาเปิดอัลบั้มให้เพื่อนทีไรคือเพื่อนได้แต่ main เราแล้วเราก็ได้ของ main เราดูนี่ก่อน โปสเตอร์ อ๋อเหมือนกันโปสเตอร์เหมือนกันเลยแค่ต่างกันตรงสีด้านหลัง สิ่งสำคัญอันต่อมาก็คือการ์ด อ้าวเฮ้ยซีดีอยู่ไหนกลับด้าน มันออกมาแล้วทุกคน ทุกคนเราขออนุญาตนะแกเราขออนุญาตก่อนนะ ทุกคน อุ้ยพี่วจี เพื่อนได้พี่โยชิ โอ้ยก็ ไม่เห็นฉันอีกแล้วอะ ต่อมา โอ้โห พี่โยชิทำบุญด้วยอะไรเนี่ย พี่โยชิ โอ้ my gosh ต่อมาฮารุโตะอุ้ย โยกมันดวงดีนะเนี่ย ต่อมาก็เป็น จองอูแจฮยอกนะคะ พี่น้องคู่ปรับ แล้วก็อันนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นแบบสี่เหลี่ยม ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้ให้ดู ประมาณนี้นะคะ มาเข้าสู่ขั้นตอนการดูรูปข้างในกันดีกว่าค่ะทุกคน อันนี้ของเรานะคะ ไปดูพร้อมกับทุกคน อุ้ย อาซาฮิน่ารักอะทุกคน คาวาอิเดส ว้า ใจยอกหล่อมาก กินอะไรเป็นอาหารฮะ ลูกชาย คนนี้คือลูกชายปาวานลูกแม่ โอ้ยลูกชายแม่หล่อมาก ปลาบปลื้มในตัวโลก อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเพลงอะนะคะ อ๋อ เป็นอย่างนี้ อุ้ย อืม มาอันต่อมา ของเพื่อนเรานะคะ ก็คือ ซีนี่ อ้าวดูเปิดผิดด้าน เราต้องเปิดเบาเพราะเดี๋ยวเพื่อนบ่น อืมแจฮยอกหล่อมาก กินอะไรเป็นอาหาร นี่อาซาฮิเซตนี้ก็คือดี ลูกชายดีมาก แบบรู้จะสรรหาอะไรมาพูดแล้วนอกจากว่าดีมาก ลูกหล่อมาก ลูกเก่งมาก ลูกเท่มาก ลูกแบบน่ารักมาก ปลาบปลื้ม unbox ไปเรียบร้อยนะคะ กับอัลบั้มของ TREASURE นะคะ ก็ถ้าใครชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้เราด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะทุกคน แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าว่าเราจะมาเปิดอะไรอีก หรือว่า unbox อะไรอีกนะคะ ก็รอดูค่ะทุกคน